ความยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง คำสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ จงเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้ขาบ
เตียงน้ำ
มีปกติอ่อนน้อม
เริ่มบีบออกนะครับเริ่ม
มี
ต่อ
บีบออก
ตำรวจมี
ผู้ใหญ่
นะครับ
พวกลูกศิษย์นั่งอยู่ริมน้ำตรงนั้น
ตะกร้าวางบนผ้าเลยนะครับ
ลมเนี่ยหมุนจากในน้ำขึ้นมาธงปลิวเลย
ตะกร้าวางบนผ้าเลยแล้วก็เทใส่ตะกร้าวางบนผ้าก่อนวางบนผ้าก่อนนะครับสาธุ
อันนี้เรื่องจริง จะเล่า ตำรวจที่นี่อ่ะ
ถูกต้องแล้วดีแล้วสาธุ
ตำรวจผู้หญิงด้วย
ครับ
ก็อยู่กองบังคับการน่ะ
เป็นตะกร้าเป็นขันใส่ภาชนะมาวางแล้วก็สาธุแล้วก็เทใส่
เขามารอถวายน้ำผึ้งอยู่ก็อยู่พวกลูกศิษย์อยู่กัน
ตะกร้าเลยนั่นแหละครับถูกต้องแล้ว
ทุกคน ก็ตกใจ ตอนท่านให้พ
ตรงนี้ขึ้นบ่อย
ไม่ต้องนั่ง
เนี่ยนะ
ไม่รู้เราไม่รู้ไงแต่ว่าเราก็มันเหตุการณ์อะไรเขาลมไม่มีเมื่อคืนนี้แล้วอยู่ลมหมุนขึ้นมาธงปลิวรอบสระน้ำ นี่ไปเล่ากันเองนะนี่เรื่องจริงนะไปหาสิตำรวจชื่ออะไรชื่อป๊อปอ่ะผู้หญิงมาควานมา
ใช่ไหม
อยู่กองบังคับการอยู่การ
นี่แหละพี่ธัญญา
สถานที่เนี่ยผมถ้าท่านมารับรู้นะถ้าสิ่งเป็นความเชื่อของเราก็แต่คนไม่เชื่อก็ว่าเราบ้าแต่ว่าผมไม่มีความเชื่อผมรับรู้นะรับศีลรับพร ท่าน เดินไกลมากนะหวาน เดินตรงไกลมาก
ไม่รอใครเลย
ลูกตัวเล็กเดินตามแม่
ท่านไม่รอใครเลยนะ
ตามแม่ไป
ท่านช่วงบ่ายท่านไม่พักนะท่านพักเที่ยง ผมบอกผมปลูกไกลนะ ผมมาผมอึดอัดนะหวานผมดูทางที่ พอปิดวิทยาอยู่ดีมันดาวนะ ปู่บอกมาก็มา ท่านกำหนดแล้ว
โอ้น้ำหกน้ำหกน้ำหก
ปกติแล้วเนี่ยสถานที่ผมจะดูความเหมาะสมว่าตอนเที่ยงเนี่ยท่านพัก ตรงเนี้ยเราก็จะดู คนด้วยดูคนเยอะหรือเปล่าถ้าคนเยอะก็7 โล8 โลถ้าคนไม่เยอะก็12 ถึง 15 กิโลได้หรือ20 โล มันอยู่ถ้าขึ้นเขาลงเขาเนี่ยต้องลงไป15 โล 20 โลได้ แต่ถ้าคนเยอะตลอดเนี่ยปุ๊บเราต้องเล่นแล้ว6 โล 7 โล ระยะเวลา4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงเดินได้6-7 โลเพราะคนเยอะ เราต้องคำนวณตลอด
ลูกคำนวณยังไง
เทแล้วยื่นตะกร้าออกไปข้างนอกเลยค่ะ
ตา
เอาภาชนะเราวางบนผ้าของสามเณรท่านแล้วก็เจ้าที่ก็จะ
ยกวางให้เขาก่อนก็ได้นะ
จับยกใส่ตะกร้านะครับ
คะ
โอ้ ยาวเป็นกิโล เอ๊ะเขาทำป้ายติดมาเป็น7 โมงนะกลับบ้าน
โอ้แล้วเขาไม่ได้ปักป้าย
ป้ายเขาลงเพจตอน7 โมง
พอลงป้ายลง
พอดีเขาลงผิด
ลงเพจนะ ลงผิดค่ะ
แต่เวลาป้าย
ร้าน
ผมจะเอากำหนดการมาจากไหนผมมาบอกตลอดเลยว่าตี 5:30
วางแม่รอ
ไปผมไปที่
แต่หลวงตา
ตะกร้าด้านหน้าเลยค่ะ
เดียวเลย
เผอิญบอกเราเอง
ใครมีตะกร้าวางเลยค่ะเดี๋ยวให้อาสายื่นให้นะคะ
6 โมงเช้าแต่นาฬิกาท่านไวกว่าเรา
ค่ะ เดินไปรอเลยค่ะเดินไปรอ
ยกตะกร้าวางบน
ไม่เป็นไร
เลยค่ะ
ผ้าแล้วก็พนมมือ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
อนุโมทนาบุญสาธุ
มีปัญหามันเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็เอา
อาสาธุแล้ววางแล้วเดินได้เลย
ดีแล้วท่านจะได้เดินน้อยหน่อยเพราะเมื่อวานเดินเยอะ
ตะกร้านะครับเทสิ่งของใส่ตะกร้าใหญ่แล้วเราก็ไปรอรับตะกร้าอีกถัดไปนะครับ
ที่ลงเพจหลาย แต่ป้ายตกป้ายแค่นี้แล้วก็เจ็ด
ไม่ดี ดีแล้วเกทับจังหวัดอื่นมันมี1,000 คนแล้วเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
เกทับไปเลย รู้มั่งสกลนคร รู้จักชื่อ ตำปูปลาร้ายังไม่ ยัง วันนี้เจอแน่ รู้ว่าปลาร้าสกลอร่อย
เป็นยังไงโรงแรมดีไหม
ดีครับ
ได้
ไหนหลังกลเลย
หนูยังไม่ได้นอนเลย
ผิดที่จ้าผิดที่
อย่าวางอย่าวางวางวาง
วาง
อย่าวางใส่โต๊ะชนะประเคนแล้ว น้ำไม่ต้องวางนะครับโยมน้ำไปข้างหน้าวางดอกไม้อย่างเดียว
หลวงตานะครับท่านก็รับ
ถ่ายนี่คือ
ดอกไม้อย่างเดียวนะครับดอกไม้เดี๋ยวจะมีบูชาพระ
<laughs>
ส่วนภัตตาหารถวายไม่ได้แล้วนะครับไปถวายรูปถัดไปคือสามเณรนะครับท่านรอรับอยู่
พี่ประชาสัมพันธ์ให้มาถ่ายรูปอ่ะ พี่บอกเขาหน่อยนะเพราะว่าผมก็บอกตามข้อห้ามไม่อยากให้เป็นบาปเป็นกรรมเนาะ
แล้วก็ ทางขอความกรุณาที่ผ่านตรงนี้นะครับงดถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
ท่านห้ามนะ เขามาเคืองว่าประชาสัมพันธ์ถ่ายประชาสัมพันธ์ก็ถ่ายไม่ได้
งดถ่ายรูปชั่วครู่หนึ่งนะครับ
ผมนี่ถ่ายไม่ได้ ได้หมดแล้ว
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นยืนเลยจะเดินมานี้หน่อย นี่มาทางขวาหน่อยลุกขึ้นยืนแต่ขยับมาทางขวาหน่อยครับ ใส่องค์ที่สองนะครับใส่เณรนะครับ
อาหารใส่ลูกที่สองครับ
วันนี้ต้องเอา10 ล้อมาแล้วเณรเนี่ย คนใส่ให้เณรเยอะเหมา10 ล้อคัน
ภาพรวมทั้งหมดแล้ว พอใจนะ
เยอะเยอะ ตรง มาขอตามที่ตรงหลวงตาตอนอยู่ราชบุรีวัดหนองโพ9 ขวบแล้วตอนเพิ่งจะ10 ขวบเมื่อวันที่7ที่ผ่านมา
ดอกไม้อย่างเดียวนะครับ
วันนี้27ก็เท่าว่า10 ขวบกับ20 วันอยู่เลย บวชเรียนบวชพรรษากว่าแล้ว
นั่งครับไม่ต้องนั่งยืนขึ้นเลยครับจะได้สะดวกแม่
ยืนเลยมันปวดขาเลยค่ะเดี๋ยวปวดขา
ไม่ได้เพิ่งบวชนะบวชพรรษากว่าแล้วนะ
เดี๋ยวปวดเข่า
ยืนเลยครับยืนเลย ตัวตอนแรกตัวเล็กตัวเนี่ยตัวสูงกว่าเดิมเยอะ
ที่เราประเคนภัตตาหารหลวงตาท่านได้รับตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในธุดงควัตร13
กินด้วยเดินด้วย
ข้อของครูบาอาจารย์ท่านนะครับ เมื่อท่านนั่งอาสนะแล้วนะครับท่านไม่สามารถรับอาหาร ภัตตาหารสิ่งใดนะครับ ได้อีก
ที่นั่น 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 น้ำปานะนะต้มน้ำปานะ พลาสติก พลาสติกเนี่ยน้ำปานะเป็นน้ำขิง น้ำร้อน
ใกล้จะ ในเวลาอันสมควรอันเป็นมงคลที่เราถวายบุญนะครับ บุญเราเกิดขึ้นแล้วเราก็จะรอรับพรจากหลวงตาท่านนะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ท่านที่รับพรก็เตรียมนั่งลงพนมมืออธิษฐานบุญอธิษฐานพรตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับ พรจะได้เกิดขึ้นกับเรานะครับพรจะไปถึงเราทุกท่านทุกคน
อนุญาตนะแม่นะ
นะครับถ้ารับพร
ขออนุญาตนะครับ
จิตยังฟุ้งซ่านไปทางอื่นนะครับพรก็จะไม่เกิดกับเรานะครับถ้าจิตไม่ต้องคิดสิ่งใดๆให้จิตบริสุทธิ์อย่างยิ่งนะครับให้จิตบริสุทธิ์อย่างยิ่งนะครับ เตรียมหาที่นั่งนะครับใครมีน้ำคอยกรวดน้ำก็เตรียมนะครับใครไม่มีก็ตั้งจิตอธิษฐานบุญนะครับ
เราก็ตั้งใจรับพรเด้อเตรียมตัวรับพร ตาใช้พร นั่งลง ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินาเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวัสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพรัน สัพเพปุเรตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ วันนี้โชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสว วันยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง คำสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้ขาบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทนา
เข้าน้ำโภชนาหารอาตมาพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเวนคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานได้บริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมอาตมาอนุญาตแล้วขออนุโมทนาสาธุ
สาธุ สา
พิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัย มีน้อยก็แบ่งกันกินคนละเล็กละน้อย ให้ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน สาธุ
ก็คงหยุด Facebook Live เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ พบกันตอนที่ท่านออกจาริกธุดงค์นะครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ